มันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ในบ้านเรามากนักแต่พี่นาคิดว่า น่าเมาเพราะว่า ถ้าทำไม่ดีเนี่ยทรัมป์สูญเสีย การสนับสนุน ในประเทศแล้วกำลังจะมีการเลือกตั้งกลางเทอมเลือกตั้งกลางเทอมจะเกิดขึ้นสองปีหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สวรวมถึง governor หรือว่าผู้ว่าการด้วยจะเป็นการวัดคะแนนนิยมของประธานาธิบดีว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยทำคะแนนเข้าตาหรือเปล่าเพราะฉะนั้น นี่คือปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเพราะว่าทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้ชนะเลือกตั้งได้เพราะว่าการสนับสนุนของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม MAGA Make America Great Again นะฮะซึ่งก็จะเอ่อเป็นแนวคิดของคนที่แบบอเมริกาต้องมาก่อนจะต้องเอ่อ เรียกร้องเรื่องของ อะไรอ่ะ คือมันมีหลายมิติมากกลุ่ม MAGA ออกไปทางอนุรักษ์นิยมนิดๆนะทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่ทาง พวก MAGA ไม่ค่อยจะ happy กับโดนัลด์ทรัมป์ก็คือเรื่องคดี แอปสไตน์หรือแอปสตีนนะ โดย เรื่องคดีนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่มากในอเมริกาแล้วก็มีคนอยากจะเห็นมากว่าไอ้รายละเอียดของคดีเป็นยังไงเพราะว่า เจฟฟรีย์ แอปสไตน์เนี่ย สนิทกับทรัมป์ แล้วก็กลายเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าเขาโดนกล่าวหาว่า ทำเขาเรียกว่า เอ่อเป็นเป็นนายหน้าค้าเด็กอะ เอาเด็กสาวมาอยู่ใน ความดูแลของตัวเองแล้วก็ ให้เด็กเนี่ยขายบริการทางเพศให้กับคนที่มีอิทธิพลทางการเมืองนักธุรกิจซึ่งมันมีการเมาส์กันว่าทรัมป์เนี่ยอยู่ใน list ของ แขกหรือว่า customer ของเจฟฟรีย์ ด้วยนะแต่ว่าคดีนี้เนี่ยมันไปไม่ถึงไหนไม่มีการเปิดเผยเพราะว่าเจฟฟรีย์ แอปสไตน์เนี่ยฆ่าตัวตายในระหว่างที่ถูกจำคุกแล้วก็มีการเรียกร้องให้เปิดเผยแฟ้มคดี จะได้รู้ว่าใครเนี่ยเป็นลูกค้าของเจฟฟรีย์ แอปสไตน์บ้าง แต่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ ซึ่งทรัมป์แต่งตั้งมากับมือเนี่ยไม่ยอมเปิดเผยแล้วก็โดน MAGA ด่าหนักมากคือ MAGA บอกว่าเออทำไมไม่เปิดแล้วต้องการความโปร่งใสอะไรทำนองเนี่ยนะเมื่อวานโดนัลด์ทรัมป์ ได้โพสต์ผ่านบัญชี Truth Social ปกป้อง รัฐมนตรียุติธรรมนะแพมบอนดี้ จากกลุ่ม MAGA ที่ต้องการให้เธอเปิดเผยบันทึกหรือแฟ้มคดีเกี่ยวกับเจฟฟรีย์ แอปสไตน์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่ามนุษย์ทรัมป์ ปกป้องบอนดี้บอกว่า เธอทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ตอนนี้ มันมี เด็กในควบคุมของฉันใช้คำว่า my boys and my girls ก็คือเอ่อ เรียกว่าลูกน้องของฉันทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย กำลังไล่ล่าแพมบอนดี้ นะ แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดคุณเป็น MAGA เนี่ย คุณจะไม่ชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ย เรากำลังมีรัฐบาลที่สมบูรณ์แบบ
Great honor.
แต่กำลังมีคนที่เห็นแก่ตัว
Thrilled to be
ในขบวนการเนี่ยกำลังพยายาม
this next
ทำลายความชอบธรรมและความ
Attorney General
ดีงามของรัฐบาลนี้
Pam Bondi, and I want to
โดย
Pam, she's worked hard.
สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ระบุนะคะบอกว่าทรัมป์เนี่ย
Unbelievably fair, unbelievably good
สนับสนุน
law and
แนวทางของบอนดี้รัฐมนตรียุติธรรมที่จะ
special person.
ไม่ปล่อย
Say I
หรือเผยแพร่แฟ้มคดีเจฟฟรีย์
uh,
แอปสไตน์
go a little bit more than that during,
โดย
and it was then that I
การทำแบบนี้ก็เลยทำให้สมาชิก MAGA
guy and respect
จำนวนมากไม่พอใจแล้วก็มาตามไล่ล่าแพมบอนดี้ก็คือแบบมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาด่ามาอะไรพวกนี้แล้วทรัมป์ต้องออกมาปกป้องนะฮะ
such good,
ซึ่ง
such good work in many ways.
กลุ่ม MAGA กลุ่มนี้ที่อยากให้มีการเปิดเผยแฟ้มคดีเพราะเขาเชื่อว่า
Other I also say she's gonna be totally
กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ย
Democrat.
มี เอกสารฉบับหนึ่ง
And I think she will be as impartial as
เป็นรายชื่อของ ลูกค้า
I'm not sure if there's a possibility.
ที่ซื้อบริการทางเพศผ่านเจฟฟรีย์ แอปสไตน์ ทำไม MAGA ต้องการเห็นรายชื่อดังกล่าว เพราะเขาเชื่อว่ามีบุคคลระดับสูงหลายคนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ คือไม่เฉพาะทรัมป์เขาบอกมีอีกเยอะมาก ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามของทรัมป์ด้วย และในสายตาของ MAGA บอกว่าเรื่องนี้ต้องถูกเปิดโปง แต่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐปฏิเสธนะบอกว่าเอกสารที่คุณพูดถึงมันไม่อยู่จริงไอ้เขาเขาเรียก customer list ก็คือรายชื่อของลูกค้าเนี่ย เป็นเรื่องพูดกันไปเองไม่มีจริง นะฮะ ก็เลยทำให้บรรดา MAGA ที่อยากจะเห็นรายชื่อเนี่ยผิดหวัง แล้วก็มามองว่าทรัมป์กับบอนดี้เนี่ยพยายามจะปกปิดความจริงอะไรบางอย่าง เพราะว่า สำหรับกลุ่ม MAGA พวกนี้ ที่เขาผิดหวังเนี่ย เพราะแต่ก่อนเขามองว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนจริง พูดคำไหนคำนั้นนักเลงนะแต่ทำไมเรื่องนี้ถึงถอย เพราะฉะนั้นไม่แน่จริงนะผิดหวังในตัวของทรัมป์ผิดหวังใน character ในการตัดสินใจแบบนี้ของทรัมป์ ทั้งๆที่ช่วงเลือกตั้งเนี่ยทรัมป์เคยหาเสียงไว้บอกว่าถ้าได้เป็นประธานาธิบดีจะเปิดโปงความลับที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้ แล้วมีคนหนึ่งที่ออกมาย้ำเรื่องนี้บ่อยมากๆเนี่ยคืออีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ซึ่งแตกคอไปกับทรัมป์แล้ววันที่แตกคอกันเนี่ยอีลอน มัสก์เขียนขู่เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีแฟ้มของเจฟฟรีย์ แอปสไตน์ออกมานะแล้วก็เอ่อเหมือนกับบอกคนที่ติดตามบอกว่าอยากรู้ไหมว่าใครเป็นลูกค้าของเจฟฟรีย์ แอปสไตน์บ้างนะแต่อีลอน มัสก์ก็ไม่เคยเปิดเผยรายชื่อเพราะฉะนั้นเรื่องรายชื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่คนกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะรู้มากตกลงว่ามันมีหรือเปล่านะแล้วคนก็บอกว่าที่ทรัมป์ไม่เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในรายชื่อนั้นด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นทรัมป์ก็เลยต้องออกมาปกป้องรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่ามันไม่มีจริงปล่อยเธอไปเถอะนะคนที่ไม่พอใจการกระทำของทรัมป์แล้วก็รัฐมนตรียุติธรรมมากที่สุด
Great honor.
ก็คือรองผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ
Thrilled to be here today.
อันนี้คือ MAGA ตัวพ่อ
Incredible, and she
ออกมาเล่นเองนะคะ
Attorney
แดนบองจิโอ
States.
ซึ่งสนับสนุนทรัมป์แบบสุดตัวมาโดยตลอดแล้วก็พอทรัมป์กับบอนดี้ตัดสินใจไม่เปิดเผยแฟ้มนี้ออกมาก็ผิดหวังมากคือเรื่องไอ้ list รายชื่อของคนที่ใช้บริการของเจฟฟรีย์ แอปสไตน์เนี่ยถามพี่นานะพี่นาไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันถูกทำให้เชื่อว่ามีจริงนะด้วยการปั่นทฤษฎีสมคบคิดว่ามันมีมันมีมันมีแล้วคนที่หนึ่งในคนที่ปั่นทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยก็คือแดนบองจิโอซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เอาเขาสิโดยบองจิโอเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้โกรธมาก เอ บี ซี News รายงานนะคะบอกว่าการที่แพมบอนดี้กับทรัมป์ไม่ยอมเปิดเผย list รายชื่ออันนี้มาเนี่ยมันทำให้ความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ยถูกทำให้เสียหายเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนพูดมาตลอดว่ามันมีมันมีแล้วอยู่ดีๆทรัมป์บอกว่าไม่มีเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยเสียเครดิตในสายตาของบรรดา MAGA ของประชาชนที่สนับสนุนขู่จะลาออกนะฮะแล้วก็จะโจมตีแพมบอนดี้รัฐมนตรียุติธรรมจนกว่าเธอจะลาออก
Here today, we want
อันนี้คือการตีกันเองของกลุ่ม MAGA เพราะว่าแพมบอนดี้ก็เป็นพวก MAGA ใช่ไหมแต่ว่าพยายามปกป้องทรัมป์ส่วนรองผอ เอฟ บี ไอ ก็บอกว่าเออทำอย่างนี้มันเท่ากับหักหน้ากันนะอันนี้คือเอ่อเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นกับบรรดาผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์
thousand two and continuing till two thousand.
สั้นๆนะฮะเจฟฟรีย์ แอปสไตน์เป็นใครเป็นนักธุรกิจชื่อดัง
By causing them
เกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีแล้วก็เริ่มแรกก็เป็นครูสอนฟิสิกส์ที่โรงเรียนมัธยมดาวตันในนิวยอร์กตอนนั้นเนี่ย เป็นครูแม้จะไม่ได้จบปริญญาตรีนะส่วนเส้นทางมหาเศรษฐีเริ่มต้นขึ้นระหว่างเป็นครู เพราะว่าไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนจำนวนมากจนผู้ปกครองประทับใจ แล้วก็มีพ่อของนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยดึงตัวไปทำงานที่ธนาคาร แล้วก็ มาเปิดบริษัทกองทุนแล้วก็รวยชนิดที่ซื้อเกาะส่วนตัวในทะเลแคริบเบียนได้มีเครื่องบินเจ็ตมีคฤหาสน์ในนิวยอร์ก พอรวยมากก็ไปรู้จักกับบรรดาที่อยู่ใน คนที่อยู่ในชนชั้นนำชนชั้นสูงอย่างเช่นเจ้าชายแอนดรู เจ้าชายแอนดรูซึ่งเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สอง คนนี้เนี่ย ก็มีรายงานว่าอยู่ในรายชื่อของแฟ้ม เจฟฟรีย์ แอปสไตน์นี้ด้วย แล้วก็จะมี อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน แล้วก็มีโดนัลด์ทรัมป์ คนถึงอยากเห็นว่าตกลงมันจริงหรือเปล่านะ แล้ว
He was so um,
หกกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเจฟฟรีย์ แอปสไตน์ถูกจับ โดยหลังจากถูกจับตำรวจก็ไปค้นคฤหาสน์แล้วก็ไปเจอภาพโป๊เด็กจำนวนมาก
Victim of this man, Jeffrey Epstein.
วันนั้นเนี่ยเจฟฟรีย์ถูกจับในความผิดค้าแรงงานทางเพศแล้วมีเพศสัมพันธ์กับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
Today, we want to
นะฮะ แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานนานหนึ่งปีนำไปสู่การจับกุมแล้วก็ขึ้นศาล
charged in a two-count indictment.
เจฟฟรีย์
First, conspiracy
ถูกจำคุก
trafficking, and second, the substantive crime of sexual
แล้วก็
of underage girls.
อยู่ๆปรากฏว่า
Beginning in at least two thousand,
เสียชีวิต
continuing till two thousand five.
มีการระบุนะคะบอกว่าเขาฆ่าตัวตาย ซึ่งการฆ่าตัวตายของเจฟฟรีย์เนี่ย ก็กลายเป็นเรื่องถกเถียงในสังคมอเมริกัน เพราะบางคนบอกว่าเอ้ยถูกวางยาหรือเปล่า เพื่อเขาเรียกว่า ตัดตอน ไม่ให้เจฟฟรีย์เนี่ยขึ้นให้การนะแล้วก็ปล่อยพยานหลักฐานเพราะว่ากลุ่มความลับของ คนสำคัญสำคัญไว้เยอะมาก ก็เสียชีวิตนะแต่ว่าการตายของแอปสไตน์ไม่ได้ทำให้คดีจบเพราะในระหว่างที่ติดคุกเนี่ยอัยการนิวยอร์กพยายามขุดคุยผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับเด็กที่ อยู่ในความดูแลของแอปสไตน์ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีคดีหนึ่งที่เป็นภาคต่อของคดีนี้หลังจากที่เวอร์จิเนียโรเบิร์ตยูเฟรนะหญิงสาวชาวอเมริกันคนหนึ่งไปเป็นโจทยื่นฟ้องเจ้าชายแอนดรู ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแอปสไตน์โดยระบุว่าเจ้าชายแอนดรูล่วงละเมิดทางเพศเธอเมื่อเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นเธอมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีแล้วก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วก็มีหลักฐานเป็นภาพถ่ายที่เธอถ่ายร่วมกับเจ้าชายแอนดรูเมื่อปี สองพันหนึ่ง เรื่องนี้นำไปสู่การถอดยศทหารของเจ้าชายแอนดรู แล้วก็หยุดใช้ตำแหน่งเจ้าฟ้าเพื่อให้กลับไปสู้คดีในฐานะสามัญชน คดีนี้ศาลสหรัฐรับฟ้องแล้วแล้วก็กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณา คดีของเจ้าชายแอนดรูก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชี้ว่ามีคนดังระดับโลกหลายคน
You have
ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีค้าเซ็กเด็กหญิง ซึ่งพวก MAGA เนี่ยต้องการเห็นรายชื่อดังกล่าว แล้วก็ไปบีบบังคับให้แพมบอนดี้เปิดรายชื่อมา แต่เธอไม่ยอมทำแล้วทรัมป์กำลังเข้าข้างแพมบอนดี้
First, conspiracy to commit sex trafficking, and second,
นะทรัมป์ก็เลย
substantive.
กำลังถูก MAGA งอน เพราะว่าตอนนี้กลุ่ม MAGA บางคนติดใจทรัมป์ว่ามาขวางทำไม
Trump is kind of a passive voter.
เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะเพราะว่า
Kamala Harris.
MAGA นี่ก็จะอยู่ในโลกของทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยพอมีอะไรที่แปลกใจน่าสงสัยก็จะสร้างทฤษฎีขึ้นมาว่าที่ทรัมป์ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าไปเกี่ยวข้องด้วยใช่หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้การแตกกันของ MAGA อันเนื่องมาจากคดีนี้จะทำให้ทรัมป์ต้องเสียท่าหรือเปล่านะในทางการเมืองแล้วก็ต้องดูว่าพรรครีพับลิกันจะสูญเสียความนิยมหรือเปล่าในการเลือกตั้งกลางเทอมที่กำลังจะมีขึ้นในอีกหนึ่งปีหกเดือนข้างหน้า
That
เคยมีอดีตที่ปรึกษาของทรัมป์คนหนึ่งสตีฟแบนนอนนะฮะออกมาบอกว่าการปกปิดเอกสารชิ้นนี้อาจจะสร้างความเสียหายทางการเมืองได้โดยบอกว่ารีพับลิกันอาจจะเสียที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร สี่สิบ ที่นั่งถ้าเกิดไม่เปิดเอกสารเพราะฉะนั้นประเด็นแอปสไตน์ก็กลายเป็นบททดสอบเชิงสัญลักษณ์สำหรับฐานเสียงฝ่ายอนุรักษ์นิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เชื่อว่าทรัมป์สัญญาว่าจะโปร่งใสอย่างเต็มที่เมื่อได้มาเป็นผู้นำนะนี่ก็คือคดีแอปสไตน์